ซูบอนซูบอนมันไปกับเ้าเนเียนน้ำมือแงนี่ไเ้ากอร่อเนวานนี่ก็มานเป็นอาไเ้าไม่ดีวไาน้ำมัผิดแล้วเนาะป่าเดือนได้เริ่มไปเกี่ยวเข่าได้เกี่ยวข่ามาแล้วไม่ร้เร่อเลยาวไได้เี่ยวข่ามาเดือนไปเาย่ายังไม่นาเชื่ออมคน อนวอ้า,า,นนอาวพี่น้อยด้ยเปิดภาพขึ้นก็ได้พื้นที่เตรียมกระเกียมเตรียมสิ์เสร็จบุญแจกหาพอ่อพี่น้อยมันลมพี่น้อยก็เลยเอาผ้าบาดมาขังหอบบิดสบายดีเบา,บาริชาแน,น,นแวเฮ็ดยังอ่ะนะ เราดิสิเปต่อไปให้ลุงเราดีกูเย็นไหมอน้ำเว็บซีคอมเมนต์มาว่าโบเห็นแต่โดนแล้วสบายดีหายหน้าหายตาไปทางใดฮะพัฒนาไปไายน้ำนักวิวนีิน้ำนักพัฒนาวะวะนะห้าหกสิบนี่ละอ๋อพี่น้องเยนี่ละโบได้ไปทางใดดอกอันน้ำกันละพี่น้องเพิ่นโบได้คอยถ่ายคลิปทีเซอๆ์โปรโมทนี่นี่ละเฮาข่งล้มไว้อันนี้สิเป็นบอนอ่า ตั้งกองบนสิปูเสือส้อศาสเสื้อแถวนี้แหละเนาะแล้วเอาคนมานั่งห่องกระต้มมาอื่นห่องกระต้มมาเฮือมือโฮมพี่น้องเอ้ยอันนี้ห้างตั้งขันมักเบงพี่น้องเอ้ยเวลาอ่าคนยิบขันมักเบงหรือว่าไหว้พระไหว้ย,ยังฮะนะเนาะเอากรบโบจักน้ำผู้เฒ่าผู้แก่เพราะว่าเพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยเอากระเฮ็ดตามที่เพิ่นเว้าวละ นี่ล่ะพื้นที่กะเกรียมมีโอ้ยใบตองกล้วยพี่น้องเอ้ยป๊าดตอบ่ได้น้อยพี่น้องกว่าสิเป็นบุญตะลางงานฮ่าตอนั่นเดอันนี้สิเป็นกองบุญแล้วกะยังบ่ได้กะเกียมเมียนพี่น้องเอ้ยมันกเือนจักนอยต้องขออภัยนําเด้อพี่น้องเนาะป๊าดตอหยังแน่นี่เอาสบายดีสบายดีสบายดีอ้าแม่เออหนาวแม่นอนอยู่ล่างบ่นี่ อนอนแม่นอนอยู่เพิงอันนี้ปทุยเนาะสบายดีปะทุยสบายดีเอฟจีเห่ายนี่แหละกากเี่ยงาน่าไดมือแล้งบ่แล้วเนาะต่อไม่ใช่อันม oh, ah, um, ี่ยัางนี้แม่กาเกี่ยมันยังจะลายแท่นนี่เล่าเอาเป็นชใหญ่ สองกับผุ้อีโบเลยไงปัาดต่อพี่น้องอ้นี่หละการก้า,กาเกียมเตรียมซื้อเครื่องคองต่างๆนานากับพุยบ่ได้หน่อยพี่น,อน้องไอ้นนี้สิเป็นตู้ไว้แส่อาหารเวลาเอาเอาอาหารมาบ่ให้มันเน่ามันเสียตัดผาพมาเบิ่งทั้งในของเก็บของสักกอนพี่น,อน้องเอยยังบ่มีแค่นี้ได้พี่น,อน้องเอยเด เก็บของเตรียมใส่งานไว้ให้ยาครูยาซาอันนี้สิเป็นกล้วยไว้เตรียมห่อข้าวต้มมืออื่นพี่น้องเอ้ยโตซุกโตบ๊ซุกก็มีปะปนกันไปพี่น้องเอ้ยต่โต่อไดมือแล้วพี่น้องการกะเกียมเตรียมนี่ก็ไดเพื่อสิไปแล้วจนว่าเรได้ไปถ่ายคลิปโอ้ลืมหมอดภยัยหมอดภัยก่อนพี่น้องเลย สายละโอ้ยพี่จนบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปพี่น้องไอยต้องขออภัยน้ำพี่น้องปู้ตีติดต,ตามรอสมคลิปก็ได้เพราะว่าค่าค่าเกี่ยมเตรียมงานเฮดบนุนนี่แหละทรายมือแลนหัน่นแพ่คนแน่ก็คือแจ้งอีกทีหนึ่งมือโฮมแล้วเป็นมือฮอเนรูไหม นั่นจะเป็นขนมเวลาคนมาโมมาทานนำมาเอื้นสชเอาพุทเเ่าแกมาห่อข้าวต้มอ่เต๋อแล้วอันเงินมาแจะใช้หลายถ้าชื่อเครื่องของมาเตรียมนี่ไหมคนมาโหมกันสี่้านาละมาโหมกันภัยก้ายเข้าเลออมาเต่งักๆอ้ไอน้องไผ่เขานี่ ท่านปไป่าได้ถ่าได้มาหฮมมานี่มีอย่างได้มีอย่างนนี้อกจากคนเครื่องมันแต่หานมาแล้วอันนี้พวกน้ำพวก,กกันอันนี้สิเป็นอ้ายของบอองอ่าวบอสไอแท้เพ<ำ>ิ่นขไปลนีอยูอยู่บุงกวางน้ำหวานล้นีอยุ่งยูบต้งกต้า ba gần kết khúc lại thì nó à, mỗi lần sau thôi lẽ con chỉ mà lại ba cần ừ. kinh việt nam bay, ừ. thì hương vô lúc sau vào bát ba này bỏ anh nhiều à, a đi lúc sau đi ừ. là kinh ừ. nào heo ừ. mùa thì một tháng nam xem thế thì nó ลูกสาวว่าพอนึกบวมน้ำทำมันหนาวแห้งเนาเมื่อก่อนจังสีอาบหาย่นอันนี้เฮามาเฮือนยาเฮือนปูแต่ว่าปูบ่อยู่พี่น้องเลยเอามาเห็ดนี่เบิดมือแล้วก็เห็ดนั่นเห็ดนี้ฮะเพื้นที่เห็ดบุญพื้นที่กระเขียมเตียมและอันนี้นี่ยโบได้เป็นง่ายได้พี่น้องเลยการกระเขียมเตียมก็ไดท้าติพี่น้องอยู่ใจทุกกันมาโฮมกันอ้าาแต่มืด ป้าขึ้นเถิงอีลูกสาวพ่อขึ้นก่อนเด้อฮาโตขึ้นมาเถิงลวเต็มอันยะอยู่นี่คนก็ได้หนูนิดลูกสาวเบาจานหลานชาวผูหล่าของอันผูเบาชาวแพ้นเนี่นี่น้องผูเบาเก้าตะกี้นะเอากินข้าวกันยังทุกคนในสบายดี

มามาพี่น้องเอฟซีวัตสุบอนม่องสูบอนมันไปกับแก็คเซ็ตเ่๊น้ำมาแรงไงไม่ไหวว้าว เมื่อกี้เราไปว่าน้ำเป็นพิษแล้วเนาะเป็นเดือนแต่เนืไปเกีียวข้าวเกี่ยวข้าวมาแล้วเนื้อาวเลยาใบก็มาเดไปเลี้ยเกยวข้าวมาเดือนไปไนเน้อบุญหนาน่าเสียดาชาวแตเ่ยแนได้ไปจอล้วถึงได้เลยมเหรอเห็นนาวะ ซุบเฮอดน้อังทัวอยลยมานีไล้อทนพี่น้องไอ้เด็กน้อยมาวนกล้องเมือนนเป็นตื้อไทยก็เพราะว่าเอาลูกพามาเลลูกบ่าวโอลิลูกลุงเลี้ยงลูกบ่าวบอสลูก ลุงทุกไอ้น้ำลูกนี่ยังลูกไอเป็กยังไม่ได้มาได้นไหน่เนาะเนาะอีละสิ้อาจอูกาน้ำอีลามันนี่ยชำปะเฮ้นี่ละลบรรยากาศภาพแต่เก้ากะโอ้หลายคือแบบนี้แหละคนแต่ข้าวปูพันโยกะขุ่มหะ เงาอันนี้ป oh, ah. uh. ู <necessary> hmm. Gosh, okay. ่นบยูก็พอได้หลานอยู่เป็นนัดอยู่เป็นมู่าเอาความได้มันเอาปากคาบมันความลงมาสิบนนงานบิบงงพากันไปเล่นนั่งนไปอกินข้าวนี่เียนุยสื

เล่นแอนักข่าแต่ที่เด้นั่งกินขนมนี่ไเพื่เสียคนกันหน้ากันเนี่ยนีอ้อ้ยอยเด็กลเด็เด็กๆกลเกๆเ หาเพิ่มึปาอน่าแล้วไปบอกมันะ่างแถวใกล้ล่างกะเตือนเลยนี่ไม่เทียนสําคัญในด้นไหเดี๋ยวแล้วมีกลุล่มทแบแต่แล้วเบาเขาอย่าโบกแห้แงรง,งนะน,งน,น้ำเดีเตือนเลยนะ

เชี่มันจะตู่เลยนะมึงหน่มันจะตู <somet í> <noise> like ่เลยใช่แต่ขึ้นนี่ใช่แล้วนอนแล้วไงโอเคกระเป๋งเงินไึงอย่าเฮียนก็พอมึงใหญ่ฮึยเม่งเงี้งกระสาบพี่นะกูลเรากกินแล้วได้พอเมื่อได้ลูก

mua hai mua hai dao hai đan hai đan hai con hai con này lúc nước bông bông mì nước bông riêng này cho ba hai này ăn muk á này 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 ดูน้ยาในเรามือนนไปตอนเช้านะแม่มันดูเหรอมันดมันไม่เมืนเผาอ่ะใช่่ายมันเหนื่อยมันได้แต่เนื้อนมี้เามิดกแ่งชงตอนนั้นมัเลี้ยวไปตีบาพอพาดไปตีเาัก้อนหัวก้อนนี่มามีนาตกินได้ยาเ้วยาเร็วยาเร้วห่าน่อยให้มั้นี่เป็นกา luộc đâu? không phải mề. Khâu má, ăn đinh. gà da gà da nè

่ะมันได้่มันกลิ่นอยู่ผมหั่นนะกลิ่นแต่มันกลิ่นนมอยู่หอมเนื้อค่ะพอเราค่อยๆกินข้าวแม่ให้เรื่องมึงมึงมึงไม่แกให้อ้าวอิ่มยันไปคอยเมื่าแล้วเมื่อไรเด้จะให้ด้วยนะข้าวมาตรงนี้แล้วตบให้เราเป็นแบบนโอ๊ย

นอนนั่นให้อยากนอนแล้วทางนั้นรู้ว่า <Okay. S 1> โอล็ก